อัฟกานิสถานนะครับสะเทือนถึงการเมืองอเมริกา หลังผู้นำสหรัฐ และอดีตผู้นำสหรัฐเนี่ยออกมาซัดกันเละเลยนะครับ โดยนายไมค์ปอมเปโอนะครับอดีตรัฐมนตรีต่างประเทศในสมัยรัฐบาลนายโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยได้ออกมาสับประธานาธิบดีคนปัจจุบันก็คือนายโจไบเดนบอกว่านโยบายการถอนทหารของโจไบเดนเนี่ยเป็นทั้งความผิดพลาดแล้วก็เป็นความล้มเหลว ที่ทำให้ชาวอเมริกันเนี่ยต้องเสี่ยงต่อการเสียชีวิตแล้วก็เสี่ยงต่อความปลอดภัยของสหรัฐอเมริกา ปอมเปโอนะครับบอกว่าหากเป็นรัฐบาลทรัมป์เนี่ย จะทำให้ดีลครั้งนี้ออกมาดีกว่านี้ ปอมเปโอเนี่ยเล่าให้ฟังนะครับว่าแผนเดิมของรัฐบาลทรัมป์เนี่ยหลังจากเซ็นสัญญาสันติภาพกับตาลิบานเมื่อปี 2020 แล้วก็คือสหรัฐเนี่ยจะถอนทหารออกไปจากอัฟกานิสถานก็จริงแต่ในระหว่างก่อนที่จะถอนออกไปเนี่ยสหรัฐจะพยายามบีบให้เกิดการตั้งรัฐบาลแห่งชาติที่ทำให้ทุกฝ่ายเนี่ยเข้ามาคานอำนาจกันโดยไม่ให้ตาลิบานเนี่ยครองอำนาจแต่ฝ่ายเดียว ขณะที่โจไบเดนเนี่ยถอนกำลังทหารของสหรัฐเนี่ยออกมาเลยโดยที่ทำให้รัฐบาลอัฟกานิสถานเนี่ยไม่มีความสามารถในการต่อต้านตาลิบานจนทำให้ตาลิบานสามารถมายึดครองประเทศได้ในปัจจุบัน ปอมเปโอนะครับยังบอกด้วยว่า รัฐบาลสหรัฐเนี่ยควรจะต้องกดดันตาลิบานและต้องสร้างเงื่อนไขไว้ก่อนที่จะถอนทหารออกมา ไม่ใช่ว่ามาขอร้องให้ตาลิบานเนี่ยต้องไว้ชีวิตชาวอเมริกันในอัฟกานิสถานแบบที่นายไบเดนทำด้านนายไบเดนนะครับก็ออกมาแถลงการทันทีเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ร้อนแรงมากในสังคมอเมริกัน นายไบเดนนะครับโทษว่า เรื่องนี้เป็นนโยบายที่เขารับต่อมาจากรัฐบาลทรัมป์ โดยตามกำหนดการเดิมเนี่ยไบเดนเนี่ยต้องถอนทหารตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคมปี 2561 ซึ่งเป็นเวลาเพียงแค่ 3 เดือนหลังจากที่ไบเดนเข้ารับตำแหน่ง โดยไบเดนยังโยนต่อนะครับว่าการที่ทรัมป์เนี่ยลดกำลังทหารให้เหลือแค่ 2,500 นายในอัฟกานิสถานเนี่ยทำให้สถานการณ์ ต่างๆเนี่ยมันยิ่งยากลำบากแล้วก็แย่ลง ไบเดนยังแก้ตัวต่อนะครับว่าเขาต้องเลือกนะครับระหว่างการถอนทหารออกมากับการส่งทหารกลับเข้าไปใหม่ซึ่งก็จะทำให้ความขัดแย้งเนี่ยดำรงอยู่ต่อไปนับ10 ปีเขาจึงไม่มีทางเลือกนอกจากว่าถอนทหารออกมาตามข้อตกลงที่ได้ตกลงไว้ตั้งแต่สมัยนายรัฐบาลทรัมป์ แต่ก็ยังไม่วายนะครับไบเดนเนี่ย ก็ปัดความรับผิดชอบไปครับบอกว่ารัฐบาลอัฟกันเนี่ยไม่สู้เองสหรัฐเองเนี่ยให้อาวุธยุทโธปกรณ์ที่รัฐบาลอัฟกันเนี่ยต้องการหมดแล้วแล้วก็ให้โอกาสนะครับในการกำหนดอนาคตตัวเองแต่สิ่งที่รัฐบาลอัฟกันไม่มีก็คือจิตใจที่พร้อมจะต่อสู้ ดังนั้นก็เป็นเรื่องช่วยไม่ได้นะครับที่สถานการณ์จะออกมาเป็นเช่นนี้ ขณะที่ปอมเปโอก็เลยบอกเลยครับว่าแถลงการของไบเดนเนี่ย เป็นการโยนความผิดให้กับทั้งทรัมป์ให้กับรัฐบาลอัฟกันแต่สิ่งที่ไบเดนเนี่ยไม่ยอมรับเลยก็คือไบเดนเนี่ยไม่ยอมรับว่ามันเป็นความผิดพลาดของตนเองที่ไม่สามารถจัดการกับปัญหาที่มีอยู่ให้ดีกว่านี้ได้ หลังจบแถลงการของนายโจไบเดนนะครับ ไมค์ปอมเปโอก็บอกชัดเจนเลยว่าเห็นไหมนี่แหละนายโจไบเดนเนี่ยโยนความผิดให้คนอื่นไปเรื่อยทั้งรัฐบาลทรัมป์และรัฐบาลอัฟกัน ทั้งที่จริงๆแล้วนายโจไบเดนเนี่ยสามารถจัดการกับปัญหาที่มีอยู่เนี่ยให้ดีกว่านี้ได้ ฝากทิ้งท้ายไว้สักนิดนะครับตอนนี้นะครับกลุ่ม Up for Thai นะครับกับโครงการต้องรอดนะครับเป็นกลุ่มจิตอาสาที่ช่วยเหลือประชาชนที่รับผลกระทบจากโควิด -19 อย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อช่วยลดการเคลื่อนย้ายของประชาชน และก็ลดความเสี่ยงต่อการแพร่เชื้อ สำหรับท่านใดนะครับที่ประสงค์จะบริจาคให้กับต้องรอดกลุ่ม Up for Thai สามารถติดต่อได้ตามภาพที่ปรากฏดังนี้ครับ